ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณวันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดดวงให้ตลอดเดือนมีนาคมนี้ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เข้ามาแล้วในคลิปนี้ และดูและชมคลิปนี้จนจบเท่านั้นถึงจะเป็นดวงของคุณนะคะก่อนอื่นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางขอเปิดดวงให้สำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้และให้พลังงานของไพ่ชุดนี้ดึงดูดเฉพาะเจ้าของดวงที่ตรงกับพลังงานในไพ่ที่จะเลือกในวันนี้ทั้ง5ใบนะคะมาดูกันนะคะว่าดวงของคุณตลอดเดือนมีนาคมนี้จะเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะรับชมและดูพลังงานของไพ่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ดูจบแล้วคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะเป็นสะพานบุญให้กันและเป็นกำลังใจให้กันและจะได้เจอกับพี่หมอน้ำหวานใหม่ในคลิปหน้าด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะคะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้แบบสดๆเห็นๆกันเลยนะ5ใบนะคะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับนะคะพี่หมอจะเปิดไปเลยนะ5ใบ1 2 3 4พี่หมอก็ไม่รู้นะคะว่าไพ่ออกอะไรหลับตาเลือก5โอเคเรามาดูกัน คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะไพ่ใบแรกว้าวไพ่ว้าวมากอ่ะว้าว ไพ่ว้าวทุกใบเลยบอกเลยไพ่ใบแรกนะตลอดเดือน มีนาคมคุณได้เงินนะ เราคอยเงินวางแผนเรื่องการเงินแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จใครทำธุรกิจลงทุนอะไรเห็นกำไรค้าขายดีธุรกิจคุณเดินหน้าเห็นกำไรอย่างแน่นอนนะคะใครแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จแล้วก็เดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่ได้เงินก้อนใหญ่คุณจะสำเร็จเรื่องการเงินเงินเข้าแบบสะพัดมากใช้จ่ายแบบสบายมือมากในช่วงเดือนมีนาคมนะมาดูไพ่ High Priestess แต่คุณจะหงุดหงิดขี้หงุดหงิดนะอารมณ์นะคะแบบหงุดหงิดหน่อยในช่วงมีนาเพราะว่าอาจจะเหนื่อยกับงานอาจจะเหนื่อยกับหลายๆเรื่องแหละแต่ไม่เป็นไรเหนื่อยแต่เห็นเงินก็ถือว่าโอเคนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้หมายความว่าถึงจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์หงุดหงิดง่ายแต่ก็พลังงานนี้หมายถึงนักบวชด้วยหมายถึง บุญสิ่งเก่าที่คุณสะสมแล้วคุณทำไว้นะคะจะส่งผลให้สำหรับคุณคุณงามความดีเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณและไพ่ใบนี้หมายถึงคุณมีเสน่ห์มากๆในช่วงเดือนมีนาใครโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาจีบหรือใครคุยกับใครอยู่ความสัมพันธ์จะได้ขยับ นะคะแล้วก็ สำหรับใครมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะอาจจะได้ขยับความสัมพันธ์แต่อาจจะต้องระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงเพราะบอกเลยว่าในช่วงเดือนมีนาเนี่ยหงุดหงิดง่ายอารมณ์เสียง่ายอะไรอย่างนี้นะคะก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์จะตกลงเจรจาเรื่องการงานการเงินต้องใจเย็นนะโอเคมาดูใบที่3ว้าวมีไพ่เดอะซันขึ้นมา มีนาเนี่ยสำหรับคนที่มาเห็นคลิปนี้นะคุณเป็นเดือนที่มีความโชคดีโชคดีทั้งเรื่องความรักโชคดีทั้งเรื่องการเงินแล้วก็การงานนะไพ่ขึ้นมาเนี่ยความรักการเงินการงานแต่ต้องควบคุมเรื่องอารมณ์ให้ได้ความรักเนี่ยจะมีเรื่องดีๆเข้ามาถ้าคุณควบคุมเรื่องอารมณ์ให้ได้นิ่งให้ได้เฉยให้ได้ไม่ว่าจะมีอะไรมากระทบนะเฉยไว้แล้วผลลัพธ์จะออกมาดีเองความโชคดีนะ ความโชคดีของคุณมาจากการงานแล้วก็มาจากความรักอาจจะได้ของขวัญจากแฟนจากคนรัก อะไรคุยกันไว้ตกลงกันไว้เดือนมีนาจะได้บางคนอยากได้ เงินสักก้อนบางคนอยากได้ของขวัญได้โทรศัพท์ใหม่บางคนอยากได้ของชิ้นใหญ่รถอะไรเงี้ยคุยกับแฟนไว้ ก็จะได้บางทีแบบให้แฟนช่วยออกเงินดาวเราส่งเองหรือบางที ตัดสินใจคุยกับแฟนแล้วแฟนจะแบบโอเคก็ได้อะไรที่เป็นข้อตกลงคุยกันแล้วจะได้ในเดือนมีนานะแล้วก็เรื่องตัวเงินด้วยนะคะลงทุนเนี่ยทำอะไรคือเห็นเงินเลยก้อนใหญ่นะมาดูกันใบต่อไป งานเห็นไหมงานดีนะ งานดีมีการขยับขยายงานใครเดือนที่แล้ว เหมือนแบบธุรกิจไม่ค่อยดีไม่ค่อยเดินหน้าไม่ค่อยเห็นตัวเงินนะเดือนนี้ จะดีขึ้นไพ่ใบนี้จะเห็นตัวเงินขึ้นจะเห็นผลกำไรที่ดีขึ้นการงานเริ่มขยับ พอมาเดือนมีนาเริ่มขยับตั้งแต่วันที่9 10เป็นต้นไปเกือบจะกลางเดือนการงานของคุณจะดีขึ้น จะแบบเงินเข้าแบบรัวๆมากใครทำธุรกิจอะไรอยู่นะคะแล้วก็ใบสุดท้ายปุ๊บว้าวราชินีดาบนะ ราชินีดาบใบนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าความเก่งความอดทนความมีไหวพริบของคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องสิ่งใดก็แล้วแต่จะแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินจะแก้ไขปัญหาเรื่องการงานจะแก้ไขปัญหาเรื่องความรัก เดือนมีนาคมคุณจะปลดล็อกทุกอย่างเลยปัญหาทุกอย่างจะเคลียร์มีแต่ความโชคดีเข้ามา งานดีเงินดีแล้วก็ความรักที่ดี นะถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ต้องอดทนหน่อยเหนื่อยเพราะว่างานแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องอารมณ์ทุกอย่างจะดีมากในเดือนมีนาบอกเลยงานดีเงินดีสิ่งดีๆนะคะเนาะอุ้ยไพ่ดีมากนะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคำทำนายนี้แล้วแล้วรู้สึกว่าชอบคำทำนายนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะวันนี้ยินดีมากที่ได้พบทุกคนในคลิปนี้นะคะวันนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ